ก็สวัสดีสวัสดีพี่น้องชาวไทยทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่ในเกม Roblox กันนั่นเองนะครับ ใน map Speed Man Simulator นะครับ มี Strongman แล้วก็มี Headman ก็ต้องมี Speedman นั่นเองนะครับ เป็น map Speedman นะครับ ก็ Speedman เนาะ ทุกคนน่าจะรู้จัก map Strongman กันดีนะครับ เป็น map ที่เนาะ เป็น map ที่เป็น simulator ที่น่าจะดังที่สุดที่ไจ๋เคยเห็นแล้วนะอ๋อไม่ใช่ ดังกว่านั้นก็คือ Pet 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 Simulator X โอเค ก็หลักๆก็เล่น เหมือน อืม เล่นเหมือน Strongman เด๊ะๆเลยนะครับเนี่ย ดูสินี่ ว้าวก็ตอนนี้นะครับไจ๋ก็เล่นมานิดนึงแล้วนะ ตอนนี้ไจ๋ก็มี energy ก็ไม่ได้เยอะนะก็ ก็คัดไปแป๊บเดียวนะครับ ก็ตอนนี้มีสัตว์เลี้ยงครบทั้งสามตัวแล้วครับ เดี๋ยวโชว์อะไรให้ดูทุกคน <laughs> คือไจ๋อะไปหกวิ่งแล้วครับ แล้วก็หกกระล้มแพ้ แล้วก็นั่นเรียบร้อยครับ เข้าโรงพยาบาลสรุปคือขาล้าวนิดนึงนะครับ เท้าร้าวเท้าร้าวก็ไจ๋ก็รู้แล้วนะครับว่าเขามีระบบเป็นทองด้วยเนาะ เป็นแบบทองนะครับ
บอกแกไม่ได้บอก
ก็ตอนนี้นะครับไจ๋ก็ได้
อึ๊บ
สัตว์เลี้ยง is โอ พี มาแล้วนะครับ
โอพี
ก็คือมันช่วยได้เยอะมากเลยนะ ก็ตอนเนี้ยเจแปนบอกว่าเดี๋ยวเจแปนจะเข้ามาเล่นด้วยใช่ไหมแป
ไม่ได้
น อ๋อ เจแปนใช้เครื่องป้าเก่า ใช่ไหม
ไม่ใช่นะมันจะเรียนภาษาอังกฤษ
อ๋อเจแปนเรียนภาษาอังกฤษนะครับ
แล้วมันใช้เครื่องนี้นะมันจะ
ว้าว ตอนนี้ไจ๋ก็มี speed กว่าหกสิบแล้วนะครับโหเล่นเล่นยากเล่นยากอยู่นะ
มันไม่เล่น มันไม่ได้
ต่อก็ตัวนี้นะครับ คือรองเท้าไจ๋มันคูณเยอะมากนะครับ ก็ ถึงว่าคูณเยอะอยู่แหละคูณหกเนี่ย ว้าว หกจุดหก นั่นเองนะครับแปะ แบบนี้นะครับที่ไจ๋ชอบอยู่อย่างหนึ่งเลยก็คือ มันวิ่งไวมาก ว้าว แล้วมันก็วิ่งให้เองด้วยนะครับ ว้าว แล้วก็ออกให้เองด้วยถ้าหมด ประมาณว่า วิ่งได้เลยตอนเรามีเงิน โอปิซ่า ตอนเราไม่มี <laughs> เด้งออกเองอัตโนมัติ ฟุบฟุบ อ้าวอ้าวยังยังเอาไม่ได้โอ้
I am
โอ้ โอ้ my god โอ้สองร้อยห้าสิบ นี่เล่นมาสิบห้านาทีเลยนะเนี่ย โอ้โหเออสิบห้านาทีมันก็ไม่นานนี่นะ ก็อาจจะได้อยู่นะ
หัวใจ is mine.
โอ้ เจแปนเรียนภาษาอังกฤษนะครับเรียนอิงกูนะเจแปนเรียนอิงกูนะครับสุด สุด noob เลยเหรอ จะเป็นสุด noob เหรอสุด noob อืมอันนี้ใช้ ร้อยยี่สิบเลยเหรอ โอ้ my god เจแปนเรียนภาษาอังกฤษอยู่นะครับห้องข้างๆเนาะก็อาจจะได้ยินเสียงครูภาษาอังกฤษเนาะก็ตอนนี้ครับไจ๋ก็มีพลังกว่าสองร้อยเก้าสิบห้าแล้วนะครับก็แน่นอนครับเราสามารถไปเมืองอีกเมืองหนึ่งได้แล้วนั่นเองนะครับน่าจะเป็น
ทำไมต้องเนยอ่ะ
เมืองทะเลนะครับ <laughs> เนาะก็น่าจะเป็นเมืองทะเลทะเลนะครับอืม โอเคอันดับแรกมาที่เอ่มมาที่จะเรียงกดลือนั่นคือ แคคตัสเหรอ ว้าวคุณอะไรเนี่ย หนึ่งจุดแปดห้าเหรอก็ยังสู้สัตว์เลี้ยงเก่าเรายังไม่ได้นะว้าว
ฮัลโหล
รองเท้าแตะสุดเท่อันนี้ต้องใช้ สี่ พันนะ
My heart my heart is mine.
ครับ อันนี้อันแรก โอ้ก็เดินได้ชิวๆนะครับได้ทีละเท่าไหร่เนี่ยนี่
สี
โอ้สี่พันห้าร้อยห้าสิบห้า ตรงนั้นเหรอ เทรนเฮอร์ ไปแล้วไปแล้ว โอ้เหมือนว่า มัน train เพิ่มขึ้นด้วยนะจากปกติน่าจะเป็นสี่นะจากปกติ เยอะขึ้นนะจากตอนแรกเป็นสองใช่ไหมครับอันนี้เป็นสี่เนาะโอ้โหเอามาทำไมเนี่ยเยอะแยะเนี่ย เออเอาแค่อันเดียวก็พอแล้ว โอ้ โหน่าจะต้อง
เกมออกราบ
อีกนานเลยนะเนี่ยก็ตอนนี้นะครับไจ๋ก็ฟาร์มมาสักนิดหนึ่งแล้วอ้าวจะแบนมาไหนนี่ อุ้ย เอาตูดโชว์ด้วยก็ตอนนี้นะครับไจ๋ก็ได้ฟาร์มไปนิดนึงเลยนะครับก็ ไม่นิดนึงแหละก็ฟาร์มไปเกือบเกือบครึ่งชั่วโมงเลยนะครับก็ถือว่านานแสนนานนะครับก็เพิ่มระดับตัวเองมาได้นิดหน่อยนั่นเองนะครับ
เดี๋ยวหนูจะไปเล่นด้วยนะคะ
เจแบนก็ จะมาเล่นด้วยนะครับมาก็ตอนนี้นะครับเจก็ up rank เป็น speeder แล้วนะครับมี speed กว่า สองพัน นะเจว่าแบบนี้มันก็ไม่ยากนะครับเพราะว่า เขามีเครื่องวิ่งที่มันคูณให้นะครับว้าว ก็เจเลยแค่ สองพัน นะครับมาได้ครึ่งนึงแล้วครับแล้วก็จะปลดล็อกรองเท้าตัวสุดท้ายแล้วนั่นเอง นี่ครับนี่นี่เลยคันเดียวอันนี้ สามพัน เนาะ ต่อไปโซนนู้น สี่พัน โอ้โห ซันดริปฟรอดเหรอ อ้าวถูกหรือเปล่า ห้าหมื่นเก้าพันมา จะไปอยู่ไหนเนี่ย
เข้ามาอยู่
มา
เข้ามาแล้ว เราต้องโซนเริ่มอะ
โอ้มีให้ teleport
แบบรองเท้า simulator เหรอ
ใช่ โอ้ หนึ่งล้าน step คนเขาจะเล่นไหวไหมนะนะ โอ้ my god
เราต้องเอาอันจริงๆ
จะเป็นอยู่ไหนอะ
อยู่นี่กำลังวิ่งอยู่โซนแรกเลย
เหรอ อืมเมื่อไหร่แฟนตามพี่ไจ๋ทันนะพี่ไจ๋คงไป
โซนที่
อันอื่นแล้วล่ะ โหโซนสูงสุดในนี้พี่ไจ๋ไปไม่ถึงโลกดู
พี่ไจ๋มาหาย้อนที่โซนดิ
เอาตรงนี้แหละหนึ่งล้าน speed เอส speed บอกเลยเกมนี้ โคตรยากเก็บยากมาก แต่หลังๆมาก็ไม่ยากนะตอนนี้ครับไจ๋ได้เจอน้องเจแปนเป็นที่เรียบร้อยแล้วเจแปน
สวัสดี
ฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหล ก็เจแปนไป เติม <laughs> Robux มานะใช้ยังไงเนี่ยแปดสิบ Robux ได้ขนาดนี้
อันนี้อันนี้ชุดแปด
เอ้ย
Robux นะ
เดี๋ยวนะ พี่ไจ๋สามารถ rebirth ได้ ดีไหมนะ ไม่เอาดีกว่านะครับแต่ว่าเดี๋ยวเรารอไปโซนอีกโซนหนึ่งกันดีกว่านะครับอืมเนาะรอไปโซนอีกโซนหนึ่งให้ได้ก่อนเนาะ เออก็ก็สังเกตเห็นเนาะปกติก็จะขึ้นเป็นเลขหนึ่งนะทำไมอันนี้มันขึ้นนะ เดี๋ยวเราต้องดูก่อนว่าเขาบวกอะไรเอ่ยเนอะ หนึ่ง token you get and one rebirth get หนึ่งโทเค็นเหรออ๋อสงสัยเอาไว้กับอัปเกรดตรงนี้แน่นอนเลยอ่า เออนี่คืออะไรอ่ะ ต่อก็ตอนนี้ครับเจ็บปวดแล้ว รองเท้าขั้นสูงสุด ว้าว ก็ตอนนี้นะครับไจ๋ก็สามารถปลดล็อกรองเท้าอันสุดท้ายของแบบทะเลได้แล้วครับก็น่าจะถึงเวลาที่อันสมควรครับบ๊ายบายสวัสดีครับ